เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับบอมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นี่เคยอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ผมจะเอาชีวิตรอดสร้างหมู่บ้าน เออไม่ใช่เอาชีวิตรอด โอ้โหไอ้สัตว์ เอาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ ผมจะสร้างประมาณสัก หมู่บ้านหนึ่งอะ หลังใหญ่หลังโตก็ไม่รู้แล้วรอดูกัน ผมขอปูไว้พวกไม้แล้วก็ของในหีบนี่นะครับ โอ้โหโคตรจะเยอะอะ ทุกคนคงไม่ว่าอะไรผมนะครับผมขอปูแค่นี้นะครับ แล้วผมก็จะอยู่รอดไปชั่วนิรันดร์ โอ้โหคุณดูของดิ โอ้โหผมนึกว่ามัน ผมนึกว่าเงินอะ เก็บของ เก็บได้ไหม โอ้ แต่เราต้องสร้างมันก่อนเลยเนี่ย ลืมเราต้องสร้างบ้านตรงนี้อยู่แล้ว จะเดินไปทำไมเนี่ย โอ้โหแล้วผมจะเดินไปทำไม เดี๋ยวลง นี้ นะครับ ผมก็ปูเพชรยี่สิบเก้าอันนะครับ ก็คงไม่ว่าอะไรผมนะครับผมก็ เอาลงทั้งเฟซลงทั้ง YouTube นะครับ นี่นะครับ อือหือ ผมว่าไม่น่าจะ สาม สาม สอง ใครมาทุบอะไรแถวนี้อีกวะ อือหือ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านเราเลยนะครับ นับไปเลยหนึ่งสาม แล้วก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สองแล้วใช่ไหมก็หนึ่ง นี่ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมแปลเป็นนี่ก่อน สามนะครับนี่นะครับ บล็อกสี่ขอวางเป็นบล็อกอันนี้เลยกันละกัน หนึ่งสอง สามสี่ หลังแค่นี้พอ อือฮึ อือฮึ เนี่ยครับแล้วก็ หลังแค่นี้พอไหมเออก็น่าจะพอนะ ผมว่าไม่ต้องเอาหลังใหญ่โตมโหฬารก็ได้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้เออไม่ใช่ตรงนี้ ต้องตรงนี้สิ จะลงผิดอะไรด้านในก็นานเนี่ยหนึ่งเออ แอบ ขวางนี่ครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็เดินไป แล้วก็หนึ่งสองสาม สี่ งั้นเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ก่อน หนึ่งสอง สามแล้วก็บล็อกนี้เป็น นี่แล้วก็ ต่อมาเรื่อยๆ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ทำผิดแล้วผมว่าตรงนั้นทำผิดแล้วล่ะ อือฮึ สาม สี่จะต้องใส่ตรงนี้สัตว์ ตรงนี้โอเคไหมโอเค อันนี้ทำเป็นประตูหลังบ้านอะไรก็แล้วกัน หนึ่งสอง หนึ่งสอง สองเดี๋ยวจะทำบ้านเป็นกระจกทั้งหมดหนึ่งสองกระจกทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งสอง แต่ข้างล่างผมจะทำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนค่อยดูเอง บ้านเราผมจะไม่ทำหลังใหญ่อะไรมากนะครับ เคลียร์เคลียร์ งานนี้ต้องเคลียร์เข้าใจไหม ผมนี่เดี๋ยวผมจะวางแค่นี้ ฟืดมาวางแค่นี้ แล้วค่อยต่อไปดีกว่า หนึ่งสอง ครบ ครบไหม บล็อกนี้ก็แล้วกัน ทำเป็นหลังคา เนาะ หลังคาเราก็ไม่ต้องเอาใหญ่โตอะไร ก็แค่ นี้นะครับ อืม แต่เรื่อง ผมขี้เกียจมาทุบตรงนี้นี่สิ นี่นะครับ นี่ครับ โอ้โห มือไม่ถึง ทำไมมือกูสั้นจังวะ มือถึงไหมโอ้ถึง นี่นะครับ ชาวเฟซครับ เดี๋ยวผมจะสอน เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมจะสอนทำให้ท่านนะครับ แต่ทุกคนค่อยดูเองไงผมว่า นาน ได้ไหมวะ หนึ่ง สอง สาม ถูกครับ สอง ถูกไปแล้วครับ โอ้โห นาทีนี้คงจะเป็นนาทีทองนะครับ นาทีนี้นาทีทองนะครับ อืม น่าจะใช่ไหมเนี่ย ผมว่าบ้านก็น่าสวยนะ บ้านสวยนะเนี่ย เออ บ้านสวย บ้านสวย โอเค โอเค เดี๋ยวทุกคนใครดูเอา ผมจะทำบ้านยังไง แต่ผมจะทำบ้านนู่นนะสองชั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไป ขุดทรายนะครับ ขุดทรายเมืองแถวนี้ก็เยอะมากเลยนะครับ ผมว่า เราต้องกินไอ้นั่นรอนะครับ มีแตงโมปแตงโมก็ไม่ได้ ไหนวะ เรากินที่เพิ่มในนั้นก่อนเดี๋ยวเออ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราต้องไม่มีโหมดผีนะครับ ผมลืม เราไปขุดเลย ขุดทราย ไม้เราก็คงไม่ต้องตัดละ เดี๋ยวเราก็ได้กินไอ้นั่นฟรีได้ เวลาผมทำไอ้นั่นเสร็จอะ ผมทำที่ปั๊มไก่อัตโนมัติเสร็จ นี่ไงทราย ไปหาอะไรไกล โห หาอะไรไกล สัตว์เย็ดเคทะลุจักรวาล มาสัตว์เย็ดเคโอ้โห โอ้ครับ โอ้โห โอ้โหครับ สัตว์เย็ดเคครับ นี่ครับ ได้กี่จุดห้าห้าสิบเอ็ดอะไรเหรอ โอ้โห ได้น้อยจังว่าไอ้สอง วางก่อน เอ้ย แป๊บนึง น่าจะมีดินให้นะ ขอวางนี่ก่อน อืม มันก็วางยากเนาะ วางยากยาก อือหือ เมื่อกี้ผมคิดไปเองนะครับ ผมคิดเล่นนะครับ คิดไปคิดมานะครับ ผมก็คิดเรื่องไอ้นั่นนะครับ ไม่ไม่ต้องรู้หรอกผมว่า ทุกคนกดติดตามให้ผมถึง เออ ทุกคนกดไลค์ผม อะไรวะ ทุกคนกดไลค์ผมถึงไอ้นั่นก่อนผมค่อยบอก เดี๋ยวเตาเผาแล้วปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทีนี้เราลงเหมืองนะครับ กดลงไปแค่นี้นะครับ ไม่ขุดเยอะ เฮ้ย ขุดลงไปสิเฮ้ย ขุดช้าก็ค่อยๆเจอเหมือง ไปทีละนิดทีละหน่อย เวลาเราเจอถ่านเราก็ดู เจออะไรก็โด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 ให้หมดนะครับ ผมบอกอย่างดีเลย เจออะไรโดให้หมดนะครับ บ้านหลังแรกผมก็เป็น อี พี นี้แหละผมว่า ผมว่าน่าจะไม่ใช่ อี พี นี้นะ แต่ว่าเอ้ย ผมว่าเราต้องนอนแล้วก็ตับ แล้วภายอีกสามนาทีเราต้องทำบ้านให้เสร็จ โอ้โห กว่าจะเสร็จ เราโอ้โห ยี่สิบเก้าวิแล้วนะ เห็นไหม หนึ่งสิบเอ็ดนาที ยี่สิบเก้าวิละ แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอทำไอ้นี่ก่อนเลยก็ได้ โอ้โห นี่นะครับ นอนก่อน นอนก่อน เร็วๆ เร็วๆ เช้าที่เช้า เช้าเร็ว แต่เช้า เก้า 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 เช้า เช้า โอ้โห ผมว่าไม่พอ ไม่พออีกแล้วผมว่า นี่หนึ่งชุด ในสิบก้อนสิบก้อนสิเฮ้ย เราเก็บก่อน อืมดาก้อนอีกแล้ว ดาก้อนมันก็มาจัง part ที่ผมคงทำไม่เสร็จนะครับ อือหือ แต่ part หน้าถ้าเราทำบ้านหลังนี้เสร็จ แต่ผม part หน้าถ้าผมทำบ้านหลังนี้เสร็จนะครับ อืมทำไมกลัวเยอะจังวะของเนี่ย เอาเยอะไปหา บิดามึงเหรอ เดี๋ยวเวลาแค่นี้เดี๋ยวผมขอ กวาดพื้นออกก็แล้วกัน ผมว่าน่าจะกวาดทันนะครับ อือหือ อือหือ หนึ่งครับ โอ้เอาละครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บาย กดติดตามแล้วกดติดกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเล่นตัว วี วี เอฟ เว็บคุงนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ โจโจ F โจโจฟอ โจ จา เราเดินออกไปข้างหน้าก่อน ดาวรูปนี้เป็นบุญตาเลย โดดครับ ดาวรูปนี้เป็นบุญตาก่อน ไปเลย บาย